สวัสดีครับแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงมิ่งเชื้อครับ ขณะนี้ เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับผมกำลังขับรถยนต์ส่วนตัว ออยู่บนถนนพหลโยธินครับตรงแยก โรงเรียนมัธยมราชวิทยาลัย ดั้งเดิมครับมาหน้าโรงเรียนลำปางกัลยาณี เพื่อจะมุ่งหน้าไปสี่แยกสีชุมแล้วก็จะผ่านหน้าโรงเรียนบุญยวาสวิทยาลัยแล้วก็จะทะลุไปที่โรงพยาบาลลำปาง ไปศาลากลางหลังเก่าครับ ซึ่งขณะนี้เป็นช่วงระยะเวลาที่น้องๆนักเรียนเด็กๆและเยาวชนที่คุณพ่อคุณแม่ได้ นำมาร่ำเรียน ระดับมัธยมที่โรงเรียนลำปางกัลยาณีก็ถือว่าเป็น โรงเรียนเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงของชาวจังหวัดลำปางครับเพราะฉะนั้นก็ได้รับความนิยมจากผู้ปกครองแล้วก็ ศิษย์เก่าได้ส่งลูกหลานมา เรียนที่โรงเรียนลำปางกัลยาณีครับถนนพหลโยธินนะครับตอนนี้น้องๆนักเรียนก็ได้รับความในความสะดวกจากเจ้าหน้าที่ ของโรงเรียนลำปางกัลยาณีเองครับแล้วก็มีเจ้าที่จราจรจากสถานีตำรวจภูธรเมืองลำปางคอยเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลเอาใจใส่ในเรื่องเกี่ยวกับการระบาย ยวดยานพาหนะที่ คลาคล่ำไปอยู่ขณะนี้นะครับ ต้องขอให้กำลังใจสำหรับผู้ปกครองครับการขับรถราง ทั้งหลายแหล่ช่วงนี้ครับต้องใจเย็นๆแล้วก็มีระเบียบวินัยการจราจรพอสมควรครับเพื่อที่จะให้การระบายรถยนต์ออกไปได้อย่างง่ายๆครับ ตอนนี้ผมกำลังจะผ่านมาที่ แยกสัญญาณไฟจราจรไฟเขียวไฟแดงแยกสีชุมครับ ถ้าหากเราจะเลี้ยวขวา ออกไปทางซุปเปอร์ไฮเวย์แล้วก็ทะลุไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางครับ และถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็จะตัดเข้าไปที่วัดน้ำล้อมทะลุไปที่ถนนบุญยวาสครับ ขณะนี้รถก็ค่อยๆ ให้ น้ำใจแบ่งน้ำใจให้กันนะครับนี่เห็นไหมฮะรถจักรยานยนต์ก็จะเลี้ยวอีกทางหนึ่งนะครับรถยนต์ก็จะมุ่งหน้าอย่างนี้แหละครับถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเป็นเรื่องที่ รายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์ส่งมิ่งเชื้อขอให้กำลังใจทุกท่านครับ การจราจรบ้านเราก็เริ่มแออัดเริ่มมีการสัญจรที่ ต้องระมัดระวังมากขึ้นครับตอนนี้สองฝากทางถนนพหลโยธินหน้าโรงเรียนบุญยวาสวิทยาลัยครับเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงของเจ้าลำปางอีกโรงหนึ่งครับสมัยก่อนนั้นโรงเรียนบุญยวาสวิทยาลัยนั้นเป็นโรงเรียน นักเรียนชายประจำจังหวัดลำปาง แล้วก็โรงเรียนลำปางกัลยาณีนั้นชื่อก็บอกอยู่แล้วครับเป็นโรงเรียนที่เป็นของสุภาพสตรีหรือเป็นผู้หญิงนะครับ ขณะนี้จะสังเกตเห็นน้องๆนักเรียนลูกหลานของท่านครับเป็นเยาวชนของชาตินะครับที่มาเรียนหนังสือที่โรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยนะครับตรงนี้เป็นสหวิทยาการมีทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงครับมาเรียนพร้อมกันเพื่อที่จะมีการปรับ การเรียนรู้ ให้เข้าใจเรื่องเพศสภาพนะครับได้ปรับตัวเพื่อที่จะเข้าไปที่ มหาวิทยาลัยหรือสถาบันอุดมศึกษาครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองลำปางกำลังอำนวยความสะดวกตรงทาง ข้ามทางม้าลายครับ ครับตอนนี้ เราก็จะมุ่งหน้ามาที่ห้าแยกประตูชัยครับซึ่งห้าแยกแห่งนี้ ก็เป็นชุมทาง ของพี่น้องที่ใช้ยวดยานพาหนะมาเส้นทางนี้นะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไปศาลากลางหลังเก่าวัดบุญยวาสวิหารพระรามหลวงตรงไปก็จะเป็นโรงพยาบาลลำปางเลี้ยวขวาก็ไปที่สนามบินลำปางครับเพราะฉะนั้นจังหวัดลำปางของเราเป็นเมืองที่มีการขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็วครับโดยเฉพาะห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆก็มาลงทุนกันที่จังหวัดลำปางครับตอนนี้ผมอาจารย์สมมิเชื้อรายการโฟกัสที่ลำปางกำลังรายงานสกู๊ปพิเศษว่าการสัญจรไปมาในช่วงระยะนี้นะครับผู้คนที่จะออกจากบ้านต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับสมรรถนะ ความพร้อมของยวดยานพาหนะของท่านนะครับต้องอยู่ในสภาพการที่ใช้ดีครับระบบเบรก ไฟเลี้ยว ไฟส่องทางต่างๆเราต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอ <laughs> และที่สำคัญอย่าลืมน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับ ท่านแฟนรายการครับตอนนี้ผมพาท่านมายังที่ศาลหลักเมือง ตลาดสดของ เทศบาลนครลำปางครับตลาดหลักเมือง นะครับตอนนี้เรามา สี่แยก ศาลากลางหลังเก่านะครับเราผมจะเลี้ยวขวาเพื่อที่จะไป วัดบุญยวาสวิหารพระรามหลวงครับ จะไปถวาย การดูแลให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชธรรมลังการเจ้าอาวาสวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวงครับซึ่งท่านก็ชราภาพ มากพอสมควรจะต้องมี ลูกศิษย์ลูกหาเข้าไปดูแลครับตอนนี้ผมจะเลี้ยวเข้าวัดบุญยวาสวิหาร แล้วนะครับขอขอบคุณแฟนรายการทุกท่านครับอย่าลืมได้กดแชร์และกดติดตามรายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงมิ่งเชื้อครับ เช้าสายบ่ายเย็นครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมเลี้ยวมาที่วัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณแฟนรายการครับโอกาสหน้า ค่อยติดตามรายการของเรา ต่อไปนะครับด้วยแรงใจที่ส่งความปรารถนาดีไปถึงแฟนรายการทุกท่านครับขอให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ